XO นะครับ Exotic Food เป็นผู้ผลิต หลักๆก็คือซอสพริกนะครับส่งออกต่างประเทศนะฮะ ภาพของ Analyst Meeting เมื่อวานก็ยังเป็นภาพชะลอตัวนะครับ เอ่อ เริ่มเลยแล้วกันนะครับว่าบริษัทเขามีการปรับลดเป้าของปี สองสี่นะฮะจากเดิมเป้าเขาบวก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะปรับลงมาเหลือระดับทรงตัวนะครับ เอ่อนั่น imply ถึงไตรมาสสี่เนี่ยแนวโน้มทิศทางของออเดอร์นะครับยังเป็นลักษณะชะลอตัวแรง year on year แล้วก็ยังลดลงเล็กน้อย Q on Q นะครับหลักๆเน้นดู Q on Q ดีกว่าเพราะว่า
อืม
ไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเห็นทิศทาง จังหวะแรกแล้วที่ ปกติเนี่ยกำไรเขาห้าไตรมาสก่อนนั้นเนี่ยแถว สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ ล้านต่อไตรมาสนะครับไตรมาสสามลงมาเหลือแถวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ
อืม
ภาพไตรมาสสี่ก็ยังเป็นลักษณะใกล้เคียงกันชะลอตัวเล็กน้อยนะครับหลักๆคือลูกค้าสอง สองภูมิภาคหลักๆนะครับยุโรปและอเมริกายุโรปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ย เอ่อก่อนหน้านั้นลูกค้าสั่งสต็อกเข้าไปเยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือลูกค้ามีการปรับโครงสร้างทีมขายนะฮะแล้วก็เอ่อค่อนข้าง active นะครับ เอ่อเลยสั่งเข้าไปเยอะแล้วจังหวะปัจจุบันเนี่ย โครงสร้างตลาดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทำให้ตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆคือระดับสต็อกของลูกค้ายังค่อนข้างสูง นะครับ อีกตลาดสำคัญหนึ่งก็คืออเมริกานะครับซึ่งที่ผ่านมาถือเป็น driver นะครับเพราะว่า เจ้าหลักในอเมริกาก็คือหอยฟองเนี่ย <coughs> มีปัญหาเรื่องกำลังการผลิตขาดแคลนนะครับ ทำให้ที่ผ่านมา ผู้ผลิตซอสหลายหลายเจ้าก็คือพยายามพูดง่ายจะขึ้นมาเป็น เบอร์หนึ่งนะครับแย่งตลาดกันนะครับขณะที่บางช่วงเนี่ยหอยฟอง ก็คือเบอร์หนึ่งเนี่ยมีสินค้ากลับมานะครับแต่ว่าใช้ โปรโมชั่นราคาเข้ามาแข่งนะครับทำให้พูดง่ายๆตลาด อเมริกาเนี่ยอยู่ในช่วงฝุ่นตลบครับ นะครับ คนพยายามขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะแล้วก็ใช้ราคามันค่อนข้างเยอะนะขณะที่ผ่านมา ลูกค้าสั่งของ เอ็ก โอ เข้าไปเยอะปัจจุบันก็ยังเป็นภาพลักษณะใกล้เคียงกันคือสต็อกค่อนข้างเยอะนะ ทิศทางเนี่ยก็คือยังมองว่าไตรมาสสี่ก็ยังเป็นลักษณะชะลอตัวนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเรามองว่าอย่างน้อยเนี่ยการฟื้นเนี่ยน่าจะมองไปเลยเอาช่วงแถวกลางกลางปีสองห้านะครับแล้วก็ ตรงนี้มันสอดคล้องกับ ภาพอดีตนิดนึงพอเราไปดูภาพอดีตในช่วง ห้าหก ปีย้อนหลังนะครับเขาจะมีรอบที่ ไซเคิลดีๆเนี่ย เวลามันแต่ละรอบเนี่ยเวลาถึงจุด peak ของ cycle รอบนั้นเนี่ยแล้วกว่ามันจะกลับมา peak อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด ไตรมาสนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งรอบนี้ peak อยู่ที่ตอนไตรมาสสี่ปีสองสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาตาม logic นี้นะฮะกว่าจะกลับมาอีกรอบนึงอาจจะต้องไปกลางปีหรือท้ายปีสองห้านะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับคือเรื่องกำลังการผลิตนะครับเอ่อ สำหรับรายใหม่เนี่ยจะจะ commercial run ไตรมาสสี่นี่แหละ แล้วก็น่าจะ run เสร็จแล้วก็ส่งออกเชิง commercial ได้เนี่ยอยู่ไตรมาสหนึ่งสองห้า นะฮะตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองเป็น concern นิดนึงตรงที่ว่า กำลังการผลิตมันมาตอนที่ช่วงออเดอร์ของเรามันค่อนข้างชะลอนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ช่วงแรกมันมีโอกาสที่อัตรากำไรมันอาจจะมีผลกระทบตรงนี้บ้างนะครับ
อืม
โดยรวมเนี่ยเรามีการปรับกำไรลงมานิดหน่อยนะประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตามทิศทางที่มันยังชะลออยู่นะครับแล้วก็ โดยรวมเนี่ยเอ่อ กำไรปีนี้น่าจะทรงตัวแล้วปีหน้าเรามองว่าจะอ่อนตัวเล็กน้อยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือมีเรื่องของ บี โอ ไอ ที่หมดด้วยนะครับปีหน้าจะกลับมาจ่ายเต็มปีนะฮะ โดยรวมเรามองตรงนี้ยังเป็น neutral นะครับราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบตังค์นะครับ หุ้นเนี่ยมันปรับลงมาเยอะนะแล้ว valuation ตอนนี้มันจริงมันก็ถือว่าถูกนะแต่ว่าระยะสั้นเรามองว่ายังขาด catalyst อยู่แล้วเราคิดว่า กว่าจะฟื้นเนี่ยอาจจะอาจจะไปอยู่ในช่วงกลางปีหรือท้ายปีนะเราเดี๋ยวเรารอประเมินจุดเข้าลงทุนต่อไปนะครับ
ครับตัวกำไรครับคุณแบงค์ที่มันลงมาจากสองร้อยกว่าบาทสองร้อยล้านเนี่ยนะครับลงมาอยู่แถวแถวร้อย กลางๆเนี่ยนะครับเทรนเนี่ยมันจะลงต่อไปอีกไหมหรือว่ามันจะเป็นตัว L หรือ U shape แล้วครับต่อจากนี้ครับ
ผมมองเป็น L นะ แล้วผมคิดว่าอาจจะต้องรอสัก หนึ่งถึงสอง ไตรมาสนะครับจุดที่เรามองว่าจะเริ่มฟื้นจุดแรกนี่อาจจะไปอยู่ในช่วงกลางปีสองห้า
ครับ
นะครับ
อืมอ่ะนะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้ในช่วงสั้นๆก็ยังไม่ได้น่าสนใจในการลงทุนก็เลยให้แค่ ถือนะครับ
ใช่ครับ